สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 24 มีนาคม 2567 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์หมอการรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ วันนี้เริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะ Tower นะคะ วันนี้นะคะ คนวันอาทิตย์มีบางสิ่งบางอย่างปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือนะคะ บางสิ่งบางอย่างทำให้เราต้องตกอกตกใจก็ได้ด้วยนะคะนะการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับด้านของการงานหรือสิ่งต่างๆ ที่เราวางแผนไว้นะคะเขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันนะคะ ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ9เหรียญนะคะ ด้านของการเงินนะคะ ใครรอคอยการเงินอยู่ก็อาจจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะนะการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะ เกี่ยวกับด้านของอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะ กู้แบงก์กู้ธนาคารก็จะได้รับข่าวดีนะคะ บางคนจะได้จากผู้หญิงผิวขาวนำความสำเร็จมาให้นะคะ ธุรกิจส่วนตัวนะคะ ถ้าเห็นผู้หญิงผิวขาวเดินเข้ามานะคะ ดูแลดีๆนะคะ อาจจะเข้ามาสั่งออเดอร์ชุดใหญ่กับเราก็ได้ เรียกว่าวันนี้จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะ1ไม้เท้านะคะ การงานนะคะ การเริ่มต้นงานใหม่นะคะ การสมัครงานไว้ก่อนหน้านี้ก็จะได้รับข่าวดี หรือใครที่มีการเปลี่ยนแปลงก็เขาเรียกว่าจุดหักเหนะคะ การโยกย้าย การออกจากงาน การเปลี่ยนงาน แต่ก็ได้งานใหม่ที่จะรองรับเราอยู่นะคะ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ 7ถ้วยนะคะ ความฝัน ความหวัง ความจินตนาการ โปรเจกต์ ไอเดียมีเข้ามามากมาย บางคนอยากออกมาทำธุรกิจส่วนตัวนะคะนะอยากได้ที่ใหม่นะคะ การเริ่มต้นนะคะ เป็นสิ่งที่เราทำได้นะคะ ช่วงนี้นะคะ จะทำอะไร หรือว่าวันนี้นะคะ ก็เรียกว่า ต้องไม่ใจร้อนนะคะนะมี Tower ขึ้นมานะคะ ใครที่ใช้รถใช้ถนนนะคะ เราต้องระวังนะคะ อุบัติเหตุสามารถเกิดขึ้นได้นะคะ อุบัติเหตุเล็ก อุบัติเหตุใหญ่เราก็ต้องไม่ประมาทนะคะ หรือนะคะ อย่าไปอยู่ในสถานที่ก่อสร้างนะคะ มีโอกาสของสูงสูงตกแตะตกหล่นได้ตกใส่นะคะ ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะ ช่วงนี้นะคะ ทานน้ำเยอะๆนะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับร้อนในนะคะ การเงินนะคะ มีเงินเข้ามาแต่บางคนก็รายจ่ายเยอะนะคะ บางคนอยู่ในช่วงของการซ่อมแซมนะคะ ปรับปรุงนะคะ โน่นพังนี่พังนะคะ โน่นเสียนี่เสีย หรือบางคนก็อาจจะอยู่ในช่วงของการก่อสร้างก็ได้นะคะ ปลูกบ้านนะคะนะปลูกตอกเสาเข็มอะไรพวกนี้ก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ จะได้จากความฝันนะคะ ความจินตนาการนะคะ ฝันอะไรก็เอามาแปลเป็นตัวเลขนะคะ ให้มันแม่นๆนะคะ ส่วนเลข มงคลนะคะ จากพระยิปซีมีเลข 6917 นะคะ 6917 นะคะ ต่อไปนะคะ คนวัน จันทร์ คนวันจันทร์นะคะเป็นอย่างไรบ้าง คนวันจันทร์นะคะ8เหรียญนะคะการเงินนะคะเขาเรียกว่าจะสร้างเม็ดเงินได้จากความสามารถนะคะโดยเฉพาะงานทางด้านประเภท ธุรกิจส่วนตัวนะคะเป็นไปในทิศทางที่ดีคนที่ผลิตเหรียญเองนะคะยิ่งขยันยิ่งได้เงินนะคะนะโดยเฉพาะงานทางด้านประเภทโชว์ฝีมือนะคะประเภทช่างนายช่างช่างอู่ช่างซ่อมพวกนี้นะคะค่อนข้างจะเด่นด้วยนะคะ The Chariot นะคะ นะด้านของ โชคลาภนะคะบางคนมีโอกาสได้ซื้อรถใหม่นะคะก็เรียกว่าเกี่ยวข้องกับอสังหานะคะนะเกี่ยวข้องกับซื้อรถใหม่เปลี่ยนรถใหม่นำรถเข้ารีไฟแนนซ์นะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะใครที่กำลังมองถึงการซื้อ ยวดยานพาหนะนะคะจะได้รับข่าวดีนะคะการเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะก็อาจจะเกิดขึ้นด้วยนะคะสำหรับใครที่มีการ ทำวีซ่าไว้ก่อนหน้านี้นะคะก็จะ เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ อัศวินถ้วยนะคะกัลยาณมิตรนะคะจะได้เจอเพื่อนใหม่มิตรใหม่นะคะกัลยาณมิตรใหม่ๆนะคะธุรกิจก็เรียกว่ามีลูกค้านะคะเข้ามาอุดหนุนตลอดนะคะเพื่อนนะคะลูกค้าเก่าๆนะคะลูกค้าประจำนะคะไม่ขาดหายไปไหนนะคะสี่ถ้วยสี่ถ้วยบางสิ่งบางอย่างเราเขาเรียกว่าต้องเผื่อใจบ้างนะคะอย่าไปเร่งกับเวลาอย่าไปฟิกกับสิ่งที่เราคาดหวังนะคะสี่ถ้วยเขาเรียกว่าความไม่ได้ดังอกไม่ได้ดังใจนะคะทุกอย่างเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะแต่บางคนเขาเรียกว่าไปเร่งกับ เวลามากจนเกินไปนะคะส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะคนวันจันทร์นะคะบางคนเกี่ยวข้องกับอาการจุกเสียดนะคะแน่นท้องหรือว่ากระเพาะอาหารกรดไหลย้อนนะคะที่คนที่มีอาการเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วนะคะก็เรียกว่าอาจจะหวนกลับมาได้นะคะส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองกันไปนะคะคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะบางคนนะคะ มีโอกาสมีแม่สื่อแม่ชักนะคะชักจูงแนะนำให้รู้จักนะคะบางคนเป็นได้ถึงต่างชาติบางคนเป็นคนในหน่วยงานราชการนะคะ โชคลาภนะคะ หมายเลขจากยวดยานพาหนะนะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีหมายเลข8704นะคะ8704นะคะ คนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ คนวันอังคารนะคะก้าวไม้เท้านะคะงานเยอะนะวันนี้นะคะ งานเยอะงานมากหรือบางคนเขาเรียกว่าความรับผิดชอบเกี่ยวกับด้านของการงานรู้สึกเหนื่อยกับงานนะวันนี้นะคะจะทำอะไรต้อง วันนี้การงานอาจจะไม่ได้ราบรื่นอย่างที่เราหวังไว้สักเท่าไหร่นะคะนะบางคนอาจจะเขาเรียกว่าซ่อมแซมนะคะเกี่ยวกับด้านของการงานหรือว่าเอามาแก้ไขใหม่ปรับปรุงบางสิ่งบางอย่างได้ด้วยนะคะบางคนก็เรียกว่ารู้สึกเหนื่อยๆนะคะเกี่ยวกับด้านของการงานที่ตัวเองทำอยู่นะคะบางคนทำไปบ่นไปนะคะอยากออกงานอยากเปลี่ยนงานอยากย้ายงานนะคะความรับผิดชอบเกี่ยวกับด้านของการงานเยอะแยะมากมายนะคะนะก็ มีโอกาสเปลี่ยนงานได้นะคะสำหรับใครบางคนนะคะเขาเรียกว่า จุดเปลี่ยนแปลงจุดหักเหนะคะ หลายๆคนนะคะยิ่งเครียดนะคะเครียดแล้วก็กินนะคะช่วงนี้กินเยอะนะคนวันอังคารนะคะก็เรียกว่ากินเยอะนะคะอาหารการกินจะค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์นะคะเครียดแล้วก็กินกินแล้วก็หายเครียดนะคะมันก็ มีนะคนแบบนี้นะคะก็ดีไปอีกหนึ่งอย่างนะคะนะก็เรียกว่า มี ช่องทางนะคะทำให้เราหายเครียดได้ด้วยนะคะ บางคนนะคะก็เรียกว่าภาระสิ่งต่างๆการงานการเงินนะคะหรือว่าการเงินค่อนข้างจะติดขัดได้ด้วยนะคะช่วงนี้นะคะรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะซ่อมแซมปรับปรุงโน่นพังนี่พังนะคะโน่นเสียนี่เสียหรือว่าสิ่งต่างๆที่เราต้องรับผิดชอบนะคะเกี่ยวกับด้านของคนในครอบครัวนะคะ judgment นะคะคำพิพากษาบางคนรู้สึกปลงๆนะคะกับชีวิตได้ด้วยนะคะอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดนะคะนะปรงกับชีวิตสิ่งที่ผ่านมาอดีตที่ผ่านมาสอนอะไรมามากมายนะคะทำให้หลายๆคนนะคะรู้สึกกับการ ละเอียดแล้วก็รอบคอบเกี่ยวกับการใช้ชีวิตที่มันมากขึ้นนะคะ judgment ขึ้นมานะคะคำพิพากษานะคะนะใครที่เครียดอยู่นะคะไม่ว่าเราจะกังวลสิ่งใดเครียดสิ่งใดนะคะเขาเรียกว่าหลุดพ้นนะคะกำลังจะหลุดพ้นจากความทุกข์นะคะกำลังจะหลุดพ้นจากความเครียดเทวดาเป่าแตรให้คนตายฟื้นคืนชีพนะคะนะเขาเรียกว่า สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามานะคะใครมีคดีความคดีความก็จะสิ้นสุดหรือใครที่มีเขาเรียกว่ามีเจ็บป่วยไม่สบายอยู่นะคะอาการป่วยก็จะดีขึ้นนะคะเขาเรียกว่าจะเจอหมอดีหมอเก่งหมอที่สามารถ วินิจฉัยโรคที่เราเป็นอยู่ได้นะคะเขาเรียกว่าเทวดานะคะเป่าแตรนะคะให้คนตายฟื้นจากความทุกข์นะคะจากความเครียดนะคะ ส่วนทางด้านของการงานนะคะนะใครที่ยังว่างงานอยู่นะคะเขาเรียกว่ามีโอกาสได้งานแบบคาดไม่ถึงได้ด้วยนะคะ นะการงานที่เราไป ดูไว้นะคะอาจจะ ไปได้อีกที่หนึ่ง ในสถานที่ที่เราไม่ได้คิดไม่ได้หวังก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะเขาเรียกว่า judgment นะคะการ มันไม่มีอะไรที่แน่นอนนะคะนะการที่จะได้อะไรมาแบบคาดไม่ถึงก็มีโอกาสที่จะเป็นได้ด้วยนะคะส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะใครหลายๆคนนะคะรู้สึกเหนื่อยๆนะคะอ่อนล้าอ่อนเพลียนะคะบางคนนะคะ อยู่ในช่วงของการรอคอยการหมอนัดการผ่าตัดการฝังเข็มนะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคนมีคู่ครองอยู่แล้วนะคะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะมีบุตรหลานบริวารนะคะคนโสดนะคะมีโอกาสพบรักนะคะบางคน เจอปุ๊บรักปั๊บเจอปุ๊บชอบปั๊บนะคะได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะอายุของคนเสียชีวิตนะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข9090นะคะ9090นะคะ ต่อไปคนวันพุธ คนวันพุธนะคะเป็นอย่างไร คนวันพุธนะคะ1ถ้วยนะคะอาหารการกินเขาเรียกว่าช่วงนี้คนวันพุธอุดมสมบูรณ์นะคะกินเยอะนะคะสิ่งดีๆนะคะกำลังจะเข้ามานะคะมีคนหยิบยื่นสิ่งที่ดีเข้ามาให้นะคะมีคนหยิบยื่น โอกาสที่ดีเข้ามาให้นะคะ ราชินีไม้เท้านะคะการงานขยันความเพียรพยายามความกระตือรือร้นนะคะมีโอกาสได้เริ่มงานมีโอกาสได้เขาเรียกว่าการกิจการงานใหม่ๆบางคนมีโอกาสได้ทำเป็นของธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะหรือว่าใครที่ทำอยู่แล้วเขาเรียกว่าการงานในช่วงนี้นะคะมีความมั่นคงนะคะมีโอกาสเปลี่ยนตำแหน่งนะคะมีโอกาสปรับเปลี่ยนเงินเดือนได้ด้วยนะคะนะเดอะซันขึ้นมานะคะเขาเรียกว่าความโชคดีความดวงเฮงแสงสว่างนะคะ กำลังจะเข้ามาเขาเรียกว่า ดวงเปิดนะคะนะใครที่ทำอยู่แล้วก็ จะได้เปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยนโอกาสเปลี่ยนตำแหน่งคำชมนะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่การซื้อบ้านใหม่นะคะนะเดอะซันหนึ่งถ้วยนะคะการซื้อบ้านใหม่การได้ที่อยู่ใหม่นะคะ นะรวมทั้งมีโชคมีลาภด้วยนะคะจากการเสี่ยงดวงนะคะเดอะซันก็เรียกว่าการงานการเงินสุขภาพความรักนะคะนะใครที่ว่างงานอยู่นะคะก็มีโอกาสที่จะ ได้งานที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงนะคะ โหยดวงดีคนวันพุธนะคะ คิงเหรียญนะคะจะได้รับโชคนะคะเป็นเงินก้อนใหญ่นะคะบางคนจะได้จากผู้ชายนะคะส่งมาให้หรือเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารก็จะได้รับข่าวดีช่วงนี้คนวันพุธนะคะดวงดีนะคะนะเขาเรียกว่า ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการงานการเงินนะคะสุขภาพความรักนะคะคนโสดนะคะมีโอกาส พบคนถูกใจเป็นคนหน้าตาดีเป็นคนสวยเป็นคนหล่อนะคะหรือเขาเรียกว่ายิ้มแย้มแจ่มใสนะคะแถมมี ฐานะได้ด้วยนะคะนะอาจจะไปเจอคนที่มีค่อนข้างจะมี ฐานะมีความมั่นคงนะคะส่วนทางด้านของคน ที่มีคู่ครองมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะมีบุตรหลานบริวารนะคะมีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันนะคะกับคนรัก โชคลาภนะคะมีโอกาสมีโชคมีลาภจากบ้านเลขที่นะคะส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลข1090นะคะ1090นะคะ ต่อไป คนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะเป็นอย่างไรบ้าง คนวันพฤหัสนะคะ3ถ้วยนะคะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะนะบางคนเกี่ยวข้องกับ ความรักความผูกพันในครอบครัวนะคะมีโอกาสได้รับคำเชิญนะคะไปกินไปทานอาหารร่วมกันนะคะงานเลี้ยงงานฉลองนะคะนะงานเห็นสังสรรค์นะคะเฮฮาปาร์ตี้นะคะได้ด้วยนะคะนะ9ถ้วยนะคะอาหารการกินอุดมสมบูรณ์เขาเรียกว่าเต็มโต๊ะเต็มตู้เย็นนะคะนะกินทานในช่วงนี้ค่อนข้างจะมีความสุขนะคะคนวันพฤหัสนะคะ4ถ้วยนะคะระวังเกี่ยวข้องกับสุขภาพด้วยนะคะใครที่กินทานเยอะๆช่วงนี้นะคะพวกแป้งนะคะพวกเบาหวานพวกน้ำตาลหรือว่าอาการจุกเสียดแน่นท้องนะคะนะกระเพาะอาหารกรดไหลย้อนพวกนี้ต้องระวังนะคะ เจตริกนะคะ ด้านของการงานนะคะ มีความรับผิดชอบดีนะคะคนวันพฤหัสเขาเรียกว่าความรับผิดชอบเกี่ยวกับด้านของการงานทำได้ดีบางคนนะคะในช่วงนี้มักจะเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะนะเกี่ยวข้องกับการทำ บัตรประชาชนไปต่อทะเบียนไปต่อประกันนะคะนะพวกนี้ก็เขาเรียกว่าอาจจะมีส่วนทางด้านของใครที่ทำงานทางด้านประเภท หน่วยงานราชการนะคะทหารตำรวจผู้พิพากษาหรือบางคนอยู่ในช่วงของมีคดีความนะคะช่วงนี้นะคะก็เขาเรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนมีคู่ครองนะคะมีโอกาสไปกินไปทานอาหารร่วมกันนะคะ คนโสดนะคะ คนโสดช่วงนี้นะคะมักจะมีคนที่มีเจ้าของนะคะเข้ามาพัวพันด้วยนะคะ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะบัตรประชาชนนะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข3941นะคะ3941นะคะ คนวันศุกร์นะคะ7ไม้เท้านะคะการงานขยันกระตือรือร้นความเพียรพยายามนะคะ1เหรียญนะคะดวงเฮงจะได้รับโชคเขาเรียกว่าจะมีโอกาสมีโชคมีลาภนะคะจากการเสี่ยงดวงนะคะเสี่ยงโชคทิ้งๆไว้บ้างนะคะ ด้านของการงานนะคะใครที่ว่างงานก็จะได้งานหรือใครที่ทำอยู่แล้วมีโอกาสปรับเปลี่ยนตำแหน่งปรับเปลี่ยนเงินเดือนนะคะหรือว่าได้รับเงินโบนัสนะคะได้ด้วยนะคะ นะการงานที่ ใครที่ทำอยู่แล้วหรือใครที่ว่างงานนะคะอย่าอยู่เฉยๆนะคะมีโอกาสที่จะได้งานนะคะ นะการพูดการคุยการติดต่อการเจรจาการสื่อสารนะคะนะค่อนข้างจะโดดเด่นน้องๆหนูๆนะคะที่ใครที่ไปสมัครการเรียนไว้ก่อนหน้านี้นะคะการสมัครการแข่งขันนะคะเกี่ยวกับด้านของการเรียนการศึกษานะคะหรือเกี่ยวกับด้านของการงานเขาเรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะ2ดาบเกี่ยวข้องกับเอกสารหนังสือสัญญาบางสิ่งบางอย่างนะคะสัญญากำลังจะหมดลงนะคะจะต่อสัญญาใหม่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะก็เป็นสิ่งที่ดีด้านของการงานนะคะออนไลน์ค่อนข้างจะเด่นด้วยนะคะ นะประเภทออนไลน์นะคะประเภทโลกโซเชียลนะคะใครบางคนนะคะกำลังอยากได้โทรศัพท์ใหม่อยากซื้อ มือถือใหม่นะคะนะ iPhone รุ่นใหม่ๆนะคะก็เขาเรียกว่า มีโอกาสนะคะที่จะได้ ข่าวดีนะคะส่วนทางด้านของ ความรักนะคะช่วงนี้คนวันศุกร์นะคะพูดดีๆกับคนรักนะคะมีโอกาสได้รับของขวัญของฝากจากคนรักนะคะแต่ก็มีบ้างนะคะนะความคิดเห็นนะคะเขาเรียกว่าสองดาบนะคะสวนทางกันจิกกัดกันนะคะก็อาจจะมีบ้างนะคะเล็กๆน้อยๆนะคะ คนโสดมีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์นะคะโลกโซเชียลนะคะ โชคลาภนะคะเลขมงคล หมายเลขโทรศัพท์นะคะจะให้โชคนะคะส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข7102นะคะ7102นะคะ คนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ Temperance ชีพจรลงเท้านะคะ นะการเดินทางนะคะบางคนมีดวงยกย้ายด้วยนะคะยกย้ายที่อยู่ยกย้ายที่อาศัยนะคะช่วงนี้นะคะจะทำอะไรคนวันเสาร์นะคะจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือนะคะโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะถ้าในเรื่องของการงานเขาเรียกว่าจะมีผู้ หลักผู้ใหญ่คุณหญิงคุณนายนะคะจะเข้ามาใช้บริการค่อนข้างจะเยอะนะคะประเภทความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมนะคะนะช่างเกจิช่างไอเดียนะคะช่างออกแบบช่างดีไซน์นะคะอาหารเสริมวิตามินพวกนี้นะคะค่อนข้างจะเด่นนะคะ สี่ดาบนะคะสี่ดาบนะคะบางสิ่งบางอย่างอาจจะบางคนกำลังรอคอยบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะบางคนรอคอย ในเรื่องของการงานหรือสิ่งต่างๆนะคะเขาเรียกว่าสี่ดาบนะคะอาจจะ รอระยะเวลาที่มันสั้นๆนะคะเราก็อย่าไปเร่งนะคะกับสิ่งที่เราคาดหวังนะคะ นะสี่ดาบก็เรียกว่าการรอคอยบางสิ่งบางอย่างนะคะแต่ก็จะได้รับข่าวดีนะคะ1ไม้เท้านะคะการงานนะคะใครรอคอยการงานอยู่นะคะมีโอกาสได้งานมีโอกาสได้เริ่มอะไรใหม่ๆทำสิ่งใหม่ๆนะคะนะการสมัคร งานนะคะนะอย่าอยู่เฉยนะคะจะมีโอกาสได้งานนะคะส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะคนวันเสาร์นะคะช่วงนี้นะคะ เกี่ยวข้องกับกระดูกนะคะบางคนก็ปวดฟันนะคะนะถอนฟันอะไรพวกนี้นะคะถูกขูดหินปูนนะคะแต่งฟันผ่าฟันพวกนี้นะคะก็อาจจะมีได้นะคะหรือว่าคุณผู้หญิงก็เกี่ยวข้องกับศัลยกรรมนะคะตกแต่งความสวยความงามพวกนี้ได้ด้วยนะคะส่วนทางด้านของ ความรักนะคะคนมีคู่ครองมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะมีบุตรหลานบริวารนะคะคนโสดนะคะใครบางคนนะคะโดยเฉพาะคุณผู้ชายมีโอกาสที่จะได้เจอคนถูกอกถูกใจนะคะเจอกันทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข 4341 นะคะ 4341 นะคะนี่คือดวงของคน วันเสาร์ก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ